สวัสดีครับพี่น้องชาวนนทบุรีและสมาชิกกลุ่ม Bangyaimarket ทุกท่าน วันนี้วันอังคารที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อวานนี้ผมได้ ออกคลิปนะครับที่พูดเกี่ยวกับข่าว ผีเหมารถรับจ้างนะครับ ปรากฏว่า ก็มีคนให้ความสนใจ ชมคลิป มากพอสมควร แล้ววันนี้ก็มีข่าวอีกครับ เป็นภาคสอง ต่อจากภาคแรกทันทีเลย นะครับข่าวนี้ผมเอามาจาก เว็บของไทยรัฐแล้วก็สนุกนะครับ หัวข้อข่าวเขาบอกว่า เอ่อมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะครับ เขาได้รับการว่าจ้างเนี่ยนะครับ คือเขามีรถตู้เนี่ยปกติเขาเป็นรถรับจ้างอยู่แล้วเนี่ย มีพระสงฆ์นะครับ แล้วก็แม่ชีเนี่ย รวมถึงญาติโยมเนี่ย มาว่าจ้างให้ไปส่งที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง นะครับที่ จังหวัดนครพนมอำเภอนาแก เจ้าของรถตู้นี่นะครับ ได้เล่านะครับว่าเหตุการณ์เนี้ย เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา ชื่อของเจ้าของรถตู้ก็คือคุณเด่นชัย จันไตรรัตน์นะครับอายุ สี่สิบสาม ปี ก็เป็นเจ้าของรถตู้ที่อยู่ในภาพเนี่ยครับ คุณเด่นชัยเนี่ยก็ รับที่จะไปส่งนะครับ รับงานขึ้นมา เขาก็ขับรถตู้ไปนะครับ เขาขับรถตู้ไปเรื่อยๆเนี่ย ในตอนนั้นมันเป็นช่วง ค่ำ นะครับ ระยะทางที่เขาขับไปเนี่ย เขาบอกว่ามันค่อนข้างที่จะทุรกันดารมาก นะครับ ทางไม่เรียบเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรเงี้ย ประมาณสักเจ็ดกิโลเนี่ย นะครับก็ถึง แต่ตลอดเส้นทางเนี่ยไม่ได้มีการพูดคุย ไม่ได้มีการพูดคุยกับผู้โดยสารเลยนะครับ แต่ว่าคุณเด่นชัยบอกว่า ปกติตัวเองเนี่ย มีอาชีพ ขับรถตู้รับจ้างเนี่ย ก็จะชอบไปทำบุญอยู่แล้วนะครับ ไปทำบุญที่วัดต่างๆเมื่อมีพระสงฆ์เนี่ยนะครับ มาว่าจ้างรถไปที่สำนักสงฆ์แกก็ยินดีที่จะขับไปครับถึงแม้ว่าเส้นทางจะลำบาก แต่ปรากฏว่าเมื่อไปถึงแล้วเนี่ย ตอนนั้นเป็นเวลา ห้าทุ่มนะครับ เขาก็แปลกใจว่าอ้าว เขามาถึงที่นี่ได้อย่างไรนะครับ เป็นลักษณะของสันเขื่อน ซึ่งเป็นทางระบายน้ำเหมือนในภาพนี้ก็คือว่ารถตู้ไปจอดบริเวณที่ เกือบจะพลิกคว่ำแล้วแหละ มันเป็นเส้นทางระบายน้ำของเขื่อน แต่ว่าการเล่าในลักษณะนี้เนี่ย มันก็มีจุดที่ เรียกว่าขาดตอนนะเพราะว่าก็ไม่ได้พูดถึง การที่พระสงฆ์นะแล้วก็ ญาติโยมแล้วก็แม่ชีเนี่ยหายไปไหนก็ไม่มีการพูดถึง แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตหลายประการนะครับแต่ก็เอาเถอะเขาก็ยืนยันว่า ไม่ได้เมา นะครับไม่ได้ขาดสติ เพราะว่า เส้นทางเนี่ยเขาไม่เคยไปมาก่อนไม่รู้จักนะครับ แล้วเป็นเส้นทางที่มันขับขึ้นไปได้ยากมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุสูงมากซึ่งผมก็เห็นด้วยว่า ข้อแปลกก็คือว่าการขับขึ้นไปบริเวณนี้ ในช่วงค่ำเนี่ยโดยที่ไม่ชำนาญทางเนี่ย ค่อนข้างยากจริง ก็มีคอมเมนต์จาก คุณพ่อของคุณเด่นชัย นะครับ เอ่อ อ๋อไม่ใช่คุณพ่อ เอ่อ เป็นญาตินะครับเป็นญาติก็คือคุณสุรเนตร นะครับพ่อชัยอายุสี่สิบเก้าปี นะครับเป็นญาติ ของคุณเด่นชัยก็บอกว่า ตอนแรกแกไม่เชื่อหรอกแต่พอแกไปดูเส้นทาง ที่รถตู้จอดเนี่ยก็ถึงกับคิดว่าเออมันก็แปลกดีเหมือนกันว่า ขับรถเนี่ยเข้ามาเนี่ยได้ยังไงในที่ที่ลึกขนาดนี้ นะครับแล้วก็เป็นสันเขื่อนด้วย สันเขื่อนตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่ สำนักสงฆ์เนี่ยตั้งอยู่พอดีเขาจะมีป้ายปักอยู่ ก็ว่ากันไปนะครับเรื่องนี้ คือข่าวเนี่ยมันมันมาต่อเป็นภาคสอง จากเมื่อวานเนี่ย ที่ผมได้พูดถึง คราวนี้ผมจะไม่ได้คอมเมนต์อะไรมากมายผมจะ ดูคอมเมนต์ของคนอื่นมากกว่าว่า คิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้นะครับ โดยคอมเมนต์เนี่ยมาจากเว็บเว็บของสนุก เรามาดูอันแรกนะครับ นะครับ ท่านนี้ใช้ชื่อว่า เมากาวหรือเปล่านะครับ บอกว่า ตกลงไม่ได้ ล็อกรถว่างั้น ที่บอกว่าพอกลับจากการทำธุระ พบญาติโยมพร้อมพระสงฆ์นั่งอยู่ในรถหลายคน มีด้วยหรือไม่ล็อกรถ และถ้าล็อกรถแล้วมีคนขึ้นมาบนรถได้ยังไง ยังเฉยอีกนะไม่เนียนเลย อันนี้เขาไม่เชื่อนะครับคอมเมนต์นี้เขาไม่เชื่อเขาบอกว่า ปกติเนี่ยก็ต้องล็อกรถ แล้ว พระกับแม่ชีญาติโยมขึ้นมาได้ไงนะครับแกไม่เชื่อนะครับ คอมเมนต์ที่สองนะครับบอกว่า ขับรถตู้มาทำธุระ แล้วอยู่ๆมีคนมานั่งในรถตู้ได้ยังไงผมงงตรงนี้แหละ ก็คล้ายๆคอมเมนต์แรกนะครับก็คือว่าไม่เข้าใจว่าการรับผู้โดยสารเนี่ย นะครับขึ้นมารถบนรถตู้อยู่ดีขึ้นมาเลยเนี่ยมันก็ต้องมีการพูดคุยเจรจาคือมันต้องมีมากกว่านั้นในในรายละเอียดนะครับ คอมเมนต์ที่สามนะครับ ใช้ชื่อว่าขำ บอกว่าคุณบอกเองไม่เคยไป แถมไปจน ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับขับลกขับลงสันเขื่อนก็น่าจะใช่หรอกถ้าผีหลอกแล้วนำโชคในที่สุดได้ แต่ตอนนี้ไปก็จะเลิกกราบไหว้พระไปกราบไหว้ผีแทนให้ตายสิ ปอลอผีก็แปลกชอบหลอกแต่คนหาเช้ากินค่ำที่พวกรวยพวกโกงพวกมาเฟียทำไมไม่ไปหลอกนะครับอันนี้ นะแกน่าจะเป็นคนที่ อ่าเขาเรียกว่า นักอุดมคติพอสมควรนะครับ ก็ออกแนวทางที่ไม่เชื่อนะครับ ต่อมาก็คือ คนที่เชื่อครับ บอกว่า เรื่องนี้มันอธิบายยาก ถ้าไม่เจอกับตัวเพื่อนเรากับพี่เขาเจอมาจะจะ คาตาทั้งสองคน คือเป็นผีค่ะ นั่งอยู่บนหลังคารถ อ่า อ่า รถคันหน้านะครับโบกมือให้ แล้วก็นั่งอยู่หลายคนด้วย กะจะให้รถเพื่อนเราเนี่ยหักหลบซ้ายนะเหว ขวารถสิบล้อ รถผีคันนั้นจอดบนเนินข้างหน้าเพื่อนเราตัดสินใจพุ่งชน ทะลุค่ะ สติเริ่มไม่มีแล้วมีศาลาอยู่ริมทาง มีผีโบกเพื่อนเรา จะจอดแล้วพี่ที่นั่งมาด้วย พูดห้าม จอดนะครับบอกว่าห้ามจอดไปไปไป อ่านอาจจะดูตลกเหมือนละคร แต่มันเกิดขึ้นกับเพื่อนเราจริงๆหยิบหวยชุดให้คนอื่นแบบไม่ให้ดู ไม่ได้ดูเขาให้มาหนึ่งใบปรากฏว่าถูกรางวัล ตอนนี้เพื่อนเรา โคตรดีเป็นเจ้าของธุรกิจสิบกว่าล้านบาทโอ้โหอันนี้ คอมเมนต์นี่ เรียกว่ามีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ความเชื่อครับ นะครับอีกคนนึงบอกว่า กลับมาถึงรถ เห็นคนนั่งในรถหลายคนมีพระด้วยเข้าไปนั่งได้ไง ปกติไม่ล็อกรถเลยหรือไง วันๆชาวบ้านให้ไปไหนหลับหูหลับตาขับไปตลอดเลยหรือไง ถ้าวิญญาณมีอิทธิฤทธิ์ทำได้ทุกอย่าง มนุษย์คงไม่ต้องทำหากินกันแล้ว อาศัยวิญญาณบอกเลขเด็ดทุกงวดคงรวยไปตามๆกัน เจ้ามือหวยเจ๊งไปตามๆกัน น่าจะเกี่ยวข้องกับโรคประสาทหลอน อาจเพราะอาชีพขับรถเครียดตลอด ที่ผ่านมาก็เคยขับรถ ทั้งรถเมล์ รถแท็กซี่ รถตู้มาแล้ว ร่างกายเหมือนวิววิวใช้สมองมากจริงๆกับอาชีพนี้ ยังมีตื่นทุกวันเพื่อ กระตุ้นยิ่งไปกันใหญ่อ๋อยังมีดื่มทุกวันเพื่อกระตุ้นยิ่งไปกันใหญ่นะครับ อันนี้คนที่คอมเมนต์ใช้ชื่อว่าตาแมน แกก็คงเคยเป็นคนขับรถมาก่อนนะครับ แต่แกไม่เชื่อนะครับ เพราะว่าแกก็มองเหมือนคนอื่นว่า ผู้โดยสารขึ้นมาเนี่ย ได้ไงถ้าเกิดไม่ล็อกรถ แต่ถ้าไม่ถ้าล็อกรถขึ้นมาได้ไง แต่ถ้าไม่ล็อกเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย จะหลับหูหลับตารับผู้โดยสารไปเลยหรือนะครับ อันนี้มาแนวฮาๆนะครับบอกว่า <laughs> ใช้ชื่อว่าศรีธัญญา ถือว่าเป็นข่าวเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียด และแปลกๆบ้างใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นสิทธิส่วนตัวก็แล้วกัน ขนาด ยู เอฟ โอ ฝรั่งก็ยังเชื่อไม่เชื่อก็มีนะ นะครับ ว่าแต่แกมาจากศรีธัญญาจริงเปล่า เอ่อคนนี้นะครับ แนวทางก็คือเชื่อนะครับเรื่องจริงไม่ต้องผ่านจอนี่คือชื่อแก เรื่องผีเรื่องสางนางไม้เนี่ย ถ้าคนไม่เคยโดนเข้ากับตัวก็ไม่ใครเชื่อหรอกครับ คิดว่าเป็นเรื่องเหลวไหลเพราะว่ามันไม่มีประจักษ์พยานที่จะไปอ้างให้คนอื่นให้เขาเชื่อได้ เวลาผีหลอกก็มักจะหลอกให้คนอื่นเห็นตอนอยู่คนเดียวพอไปเล่าให้คนอื่นฟัง คนเลยไม่เชื่อ อย่างผมตอนเรียนอยู่มัธยม ตอนนี้เป็นครูอายุใกล้เกษียณแล้ววิ่งออกกำลังกายตอนเช้ามืดในฤดูหนาว ประมาณตีสี่ตีห้าผ่านป่าละเมาะที่ไม่มีบ้านคนตอนนั้นเหนื่อยมากๆเลยเปลี่ยนจากวิ่งเป็นเดินทอดน่อง ได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะ ด้วยเสียง หยาดเย็นเอ๊ะเสียงหยาดเย็นนี่เป็นแบบไหน โอเคได้ยินเสียงหัวเราะ ด้วยเสียงหยาดเย็นแบบขบขันออกมาจากป่าข้างทางท่ามกลางความมืดมิด ผมโกยอ้าวออกจากที่ตรงนั้นอย่างเร็วเสียงยังก้องอยู่ในหูผมจนทุกถึงวันนี้เล่าให้ใครฟังก็ไม่มีใครเชื่อแต่ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า วิญญาณมีจริง สุดแต่ สุดแท้แต่ว่าใครจะโชคดีโชคร้ายตอนนั้นผมว่ายังโชคร้ายพอมาคิดอีกทีผมอาจจะ น่าจะโชคดีมากกว่าเพราะว่ามันเป็นเครื่องเตือนใจตนเองให้ทำความดีให้มากยิ่งยิ่งขึ้น นะครับเอ่อ เอ่อคุณคนนี้ก็คงจะไปเจอกับตัวมาแต่แกก็ ได้ยินเพียงเสียงนะครับ ขนหัวลุกก่อนก็เลยรีบวิ่งออกมานะครับแกไม่ได้เดินเข้าไปดู นะแกน่าจะใจถึงกว่านี้นิดนึงนะเดินเข้าไปดูว่าเสียงมันมาจากไหน โอเคครับก็หลากหลายความคิดแต่ว่า ข่าวเหล่านี้ มันจะมีมาเรื่อยๆครับ แล้วก็จะจบลงแบบปริศนาเรื่อยๆนะครับ เอ่อมันจะต้องมีอะไรที่เป็นเครื่องยืนยัน ผมคิดว่ามันยากมากเพราะว่าถ้าเป็นภาพหรือวิดีโอคลิปเนี่ยในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเชื่อถือไม่ได้ที่เผยแพร่อยู่นะครับ เรื่องผีเรื่องสางเนี่ยคือมันทำกันได้ครับ สิ่งที่จะยืนยันได้ก็คือเราได้พบเห็นด้วยตัวตนเราเองนะครับ ได้ยินด้วยหูเราเองนะครับ คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันถึงจะพอที่จะยืนยันต่อเอ่อความคิดเราได้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเท็จ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็อย่าไปสบประมาทหรือว่าลบหลู่นะครับ เพราะว่าในทางเอ่อพุทธศาสนาชาวพุทธอย่างเราเชื่อว่าสิ่งเหนือธรรมชาตินั้นมีจริงนะครับ วันนี้ก็ขอเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ